กระชายนะครับเป็นพืชสมุนไพรที่กำลังเป็นที่นิยมตอนนี้เพราะมีผลงานวิจัยออกมาว่าสารสกัดจากกระชาย สามารถฆ่าเชื้อโควิดได้แต่ผลงานวิจัยยังอยู่ในหลอดทดลองยังต้องมีการวิจัยเพิ่มเติมอีกว่าถ้านำมาใช้ในมนุษย์ที่จะเป็นยาจะต้องมีขนาดของยาขนาดไหนและต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ครับผม ตอนนี้ที่เรานำมาใช้เป็นยาสมุนไพรจะมีกระชายสองประเภทคือกระชายและกระชายดำกระชายมีชื่อเรียกแต่สมัยโบราณอีกอย่างหนึ่งว่ากระชายเหลืองส่วนกระชายดำเป็นพืชตระกูลเดียวกับกระชายแต่สรรพคุณคนละอย่างกันกระชายจะนำมาเป็นอาหารได้ด้วยแต่กระชายดำเป็นยาอย่างเดียวไม่ได้เป็นอาหารครับตัวกระชายที่กำลังนิยมเป็นเพราะมีผลงานวิจัยออกมาว่าสารสกัดจากกระชายสามารถฆ่าเชื้อโควิดได้ในหลอดทดลองแต่ยังต้องมีการทดลองในมนุษย์อีกว่าเราจะนำกระชายในขนาดไหนกินระยะเวลาเท่าไหร่จึงจะรักษาโรคโควิดได้ครับผลจากหลอดทดลองพบว่าสารสกัดกระชายฆ่าเชื้อโควิดได้โดยสารที่สำคัญเรียกว่าแพนดูราติน เอ แต่ต้องได้ในขนาดปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวันแต่ว่ายังต้องรอผลงานวิจัยเพิ่มเติมในมนุษย์อีกครับกระชายต้มดื่มใช้เพื่อเป็นอาหารเสริมภูมิต้านทานลดไข้แก้อาการปวดเมื่อยแต่กระชายสกัดมุ่งหวังจะนำมาใช้เป็นยาเพราะฉะนั้นสรรพคุณเนี่ยแม้จะคล้ายกันแต่วิธีการใช้ต่างกันครับเรากินกระชายมุ่งหวังเพื่อที่จะสร้างภูมิต้านทานร่างกายเพื่อต่อสู้กับเชื้อโรคโดยเฉพาะเชื้อไวรัสไม่ได้จำเพาะแค่โควิด สิบเก้า เราใช้ในการกินเป็นอาหารเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงลดอาการอักเสบปวดเมื่อยและลดไข้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลากินกระชายเพื่อป้องกันโรคคือกินเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงแต่ไม่ได้จำเพาะเฉพาะโควิด สิบเก้า ครับถ้าเรากินกระชายในปริมาณที่เป็นอาหารกินติดต่อกันก็ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายแต่ไม่ได้หมายถึงเรากินกระชายอย่างเดียวเรากินอาหารอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยเพราะคนไทยนำกระชายมาเป็นอาหารนานมาแล้วครับสารในกระชายร่างกายสามารถขับสารส่วนเกินทิ้งได้โดยไม่เกิดอันตรายครับ
ยิ่งอยู่บ้านยิ่งต้องปกป้องเป็นพิเศษ ให้อัลลี่ดูแลคนที่คุณรักด้วยโปรโมชั่นสุดคุ้ม มีทั้งสบู่เหลวล้างมือเลมอน เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ และสเปรย์แอลกอฮอล์สำหรับมือ จากราคาปกติ หนึ่งพันยี่สิบสี่ บาท ลดเหลือเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษสุดแถมฟรี สบู่เหลวล้างมือและเจลแอลกอฮอล์ล้างมือขนาดพกพาอย่างละหนึ่งขวด สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก แปด หก แปด ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัลลี่